กว่าจะทำใจยอมรับได้ ปัจจุบัน มะปราง ภาวดี นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พบรักหนุ่มต่างชาติใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองมะลิกา ชีวิตจริงไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง ชีวิตสวยงามของนางงามระดับประเทศ ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสุขล้น แต่ต้องพลิกเกินคาดคิด เคยจมอยู่ในกองทุกข์มหาศาลเกินบรรยาย มะปราง ภาวดี วิเชียรรัตน์ อดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมัยนั้นนางสาวไทยจะไปประกวดต่อมิสยูนิเวิร์ส มะปรางบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสวยพุ่งเข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้าย หลังจากนั้นพักใหญ่ มะปรางบินไปลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา เพื่อประกวดมิสซิสเวิลด์ สวยเด่นโดนใจจริงจนคว้าที่หนึ่งมาได้ หลังจากมะปรางทำหน้าที่นางงามได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว มะปรางได้พบรักกับหนุ่มฟิลิปปินส์ จอห์นเมลชันยูชอน นักธุรกิจรวยจริงที่ทำเบเกอรี่สุดอร่อย ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวสามี เปิดขายเกือบทั่วโลกมากกว่า หกร้อย สาขา ส่วนใหญ่อยู่ในฟิลิปปินส์และที่สหรัฐแคนาดาและประเทศไทย มะปรางได้พบรักแต่งงานมีลูก วาดหวังชีวิตครอบครัวครบพร้อม สวยงามตามสเต็ปพ่อแม่ลูกสุขกันเถอะเรา แต่พอลูกน้อยคลอดออกมา เลี้ยงดูสังเกตไปได้สักระยะ พบว่าลูกสาวน้องมะยมมีภาวะดาว หัวอกของพ่อแม่ต้องแหลกสลายย่อยยับ กว่าจะทำใจยอมรับได้ ต้องใช้เวลายาวนานเยียวยาอยู่จากทุกข์ล้นใจเมื่อวันวาน การมีลูกเป็นเด็กพิเศษน่าจะเป็นเรื่องเศร้าเสียใจสุดๆ แต่สำหรับมะปรางชีวิตคิดบวกมากพอ บอกเลยว่าทุกวันนี้เป็นแม่ที่ดีเกินกว่าตัวเองจะคาดคิดไว้ เป็นคนที่รู้จักแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มใจและจริงใจได้ก็เพราะลูกสาวน้องมะยม ถามว่าหลักในการดูแลน้องมะยมมีอะไรบ้างคะ มะปรางตอบว่าเขายังเป็นลูกเรา ปางต้องให้โอกาสเขาสนับสนุนน้องมะยม แต่พอเขาดื้อไม่เชื่อฟัง เราก็ต้องทำโทษตีก้นด้วย ปางเลี้ยงเขาให้มีความรับผิดชอบ โตไปให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของสังคมได้ ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบสปอย ปางพยายามเลี้ยงให้เขาอยู่ในสังคมได้ อยู่ด้วยตัวเองทำงานเองได้ และช่วยคนอื่นในสังคมได้ด้วยค่ะ ถามว่ามะปรางไปใช้ชีวิตอยู่ฟิลิปปินส์นานหลายปีแล้ว อยากจะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยไหม มะปรางตอบว่ากันยายนนี้ก็จะครบ ห้า ปีแล้วที่มาอยู่ฟิลิปปินส์ ใจจริงอยากกลับเมืองไทย ใจคิดถึงเมืองไทยมากๆ แต่อยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็ดีค่ะ เพราะสามีมีญาติเยอะ เจอกันบ่อยๆเกือบทุกวันเลยค่ะ มีทวดที่ยังแข็งแรงดี มีปู่ย่าตายายเป็นครอบครัวใหญ่ ก็อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่ง ต่อไปอาจจะไปอยู่ที่อเมริกาเพื่อน้องมะยมอย่างเดียวเลย เพราะที่นั่นจะให้สิทธิ์ความเท่าเทียมความยุติธรรมกับคนที่มีภาวะดาวเท่าเทียมกับคนทั่วไป เช่นสิทธิ์เท่าเทียมกันเรื่องเรียนการศึกษา ที่ฟิลิปปินส์ยังไม่มีตรงนี้ไงคะ